แม่ต้อมสายหัวนะคะ
หัวบัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาไม่ตามใจหัวเป็นอย่างรู้หัว
มันอยากหัวเนาะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ นี่พี่น้องสิมาแกะของขวดเอ้ยหยังของฝากจาก เอฟ ซี ผู้ใดน้อจักจักผู้ใดล่ะโอ้ยเบิ่งเอาเนี่ยบ่จักว่านี่นี่ยังน่ะอาลิสาบ่
จากผู้ใดก่อน อาลิสา
อาลิสา
จากยายแดงยายแดง
โอ้เพิ่นฝากเพิ่นฝากอัน
<coughs> ชัยภูมิ
เพิ่นฝากอีหยังน้อเบิ่งกันเด้อโอ้ยพี่น้อง
<laughs>
มากอันที่คอยมักแท้ๆได้อนี่นะเฮ้ยมีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้องขอบคุณอีไผเนาะ
ยายแม่แดง
อืมแม่แดงอลิสาบ่ซื้อเพิ่นโอ้
แมน
ยพี่น้องคือ
เบอร์โทรหยังนั่นเบอร์โทรหยังเพื่อพี่น้องอยากสั่ง
หลายค่ะ เบอร์โทรศูนย์หกศูนย์หกสี่เก้าสามหกเจ็ดเจ็ดสามสองศูนย์หกสี่เก้าสามหกเจ็ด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 สามโอ้เจ็ดเจ็ดยังเจ็ดเจ็ดสามสองพี่น้องผู้ใดติดใจสนใจอยากสั่งเด้อพี่น้องนี่ตะหมากใหญ่ๆ
ไปล่างเอาไปล่าง มากินพี่น้องเบิ่งแนวมันแซ่บบ่รสชาติมันสวนนี่เยอะมากนะคะของมักเพิ่นพี่น้อง
แต่หน่วยใหญ่ๆอืมกูรูทีวีอยู่กินเบิ่งก่อนแต่มาเฮีย
น้อยใหญ่ข้างเนาะ โอ้ย
น้ำลายเฮียน้ำลายไหล
น้ำลายเหี่ยคือหยัง
มันอยากน้ำลายมันไหล
ฟาดอยู่บ่
อืมแซ่บหวานอืมพี่น้องแซ่บคัก
นั่งนั่งหมานั่งแซ่บอยู่บ่
แซ่บหวาน
ใส่มาซิมึงเนี่ยแซ่บอีหลีบ่
หมายเลยบุ่มแต่ว่า
อืมหวานมันแก่เต็มที่เนาะ
กรอบ กรอบความ
มันก็ส่งมาหลายแต่กินเบิดบ่เนาะ
หลายวันอยู่ดอกจังสิเบิดเนี่ย
มาไว้ใส่ละบาน
ตู้เย็นตัว ก็สิเอาไปวัดน้ำ มื้ออื่นวันเสาร์พอดี สิได้ไปวัด สิเอาไปวัดน้ำพี่น้อง ให้ได้บุญนำกันเด้อแม่แม่แม่
แม่แดง
แม่แดงแม่อลิสา
อลิสา
ให้ได้บุญหลายๆให้สุขภาพแข็งแรงให้อยู่ดีมีแรง
ตัวใหญ่เนาะ
ไปทำบุญมื้ออื่นอือแซ่บคัก
ทุกบาทนั่งไหนยาย
นั่งกินเบิดมื้อแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>
มาคักได้พี่น้องนี่
นั่งกินเบิดมื้อก็ได้
นั่งกินได้เบิดมืออีหลีนี่เสื้ออยู่ดอก เมื่อวานนี่ไปหาหมอ อันไปนั่งถาผัวอยู่ตลาด ซื้อบักไม้นั่งกินมาจักบาทก่อน
ก็กินหมากใบอยู่เมื่อย มา มามามาขั้น ขั้นกี่โลละร้อยเช้าก็เอาโลนึงเราก็ไปนั่งถารถ อันมาสิเดียวแนมแนมอยู่ซื้อพุ่นกะว่าละมากก็สิย่างออกไปลัดนะ ข้ากินแตะหมักใหม่ลืมเบิ่ง พอเที่ยวเลี้ยวขึ้นพุ่นแล้วหอดพุ่นละ กะย่างไปหอดโรงพยาบาลคือเก่า ย่างมาแต่โรงพยาบาลเนี่ยพี่น้องมามามาหาอยู่ตลาด
เอาก็บอกแล้วอยู่ด้วยละว่าถ่ายอยู่ตลาด
แล้วว่าอีน้องกี้ไปบอกแล้วว่า มันบ่ได้ว่าจังได๋แล้วว่าแล้วก็วีวีไปหอดโรงพยาบาลเนาะ ไปหอดโรงพยาบาลก็บ่เห็นเลยเอาไปไสน้อบานซั่นพุ่นลักกี้โค้งออกไปออกประตูพูนบานแล้วจังขี่กลับมา ปิ๊กปิ๊กว่าซั่น โอ้ยย่างเหี่อยคักนี่เนี่ย อุตส่าห์ย่างมาว่ามาถ่ายอยู่โรงพยาบาลโอ้มาถ่ายอยู่ตลาด
เพิ่นไปหาหมอพี่น้องอัน ประจำ วันสุขภาพเพิ่นความดันนะคะ
หมอก็ว่าดีอยู่คุณแม่ครอบครัวควบคุมได้ ดีมากหมอว่า ยาบักหลาย โอ้ย คุณแม่คือบ่มีถุงเนาะบ้านคือสิถือเบิดว่าซั่น อ๋ออนุโลมเด้อแม่ว่าซั่นบัดหน้าแม่เอาถุงมาเด้อบัดนี้ผมสิเอาอั่น เอาอั่นเอาอั่นถุงใส่ให้อยู่ว่าซั่น บัดหน้าแม่เอาเตรียมถุงมานำเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เอาใส่ให้ เลาก็เว้าดีดีหมอผู้นั้น
แซ่บอยู่บ่
แซ่บหวาน
คือยำปอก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 อยู่เทียน
กรอบกรอบแซ่บพี่น้อง ผู้ใดสนใจสั่งเด้อ จะโทรใส่เนาะ ศูนย์หกสามเก้าสามหกเจ็ดเจ็ดสามสองเด้อพี่น้องเด็กโทรใครสนใจสั่งเลยค่ะแซ่บคัก มีแต่หน่วยอ้วนๆสามหน่วยแล้วได้เนี่ย อิ่มก้อนเขาอยู่แล้วบัม <laughs>
สาวมัก เออมื้ออื่นนั่นสิไปลำอัน
ลำไส
พี่หมวยผู้เพิ่นฝากอัน
อืม
ปลาหมึกมาให้ว่าเอาเห็ดระโงกมาซิมแหน่เด้อว่าซั่น
เออสิเอาให้อยู่จั่งใดเอาใส่หยังวะ
<laughs>
ใส่กระปุกถังเออตัวไปอันยโสตัวก็ซื้อกล่องมาให้แม่นำ
ไปสงสัยคนสิไปสารคามเดี๋ยวนี้
เอาไปใส่ก็สั่งซื้อกล่องมาให้นำกล่องประมาณส่ำนี้ก็ได้ก็สิฝากให้อัน
กล่องหยัง
กล่องโฟมอะเนาะ
อืมกล่องบ่น้อยๆใส่กะติกก็ได้ตั่ว
อืม บ่บ่มันบ่เบิดหลายปานนั้นกระติกมันเบิดน้อยน้อยถุงหนึ่ง
กะติกน้อยๆแหม
นั่นล่ะมันต้องมันบ่เบิดเอาใส่ถุงถุงมันก็ทูนขึ้นมาเราต้องเอาใส่อัน
สิเอาใส่จักถุงเย็น
ก็ผู้ใดแหน่หลายคนอยู่เดะเพิ่นฝากมา
<laughs>
อัน
คือสิหลายแต่เฮ็ดเจ้าน่ะ
เออมีหลายถุงอยู่ก็สิให้ผู้ละถุงละถุง
เพิ่นบ่ได้มาหลายคนปานนั้น
บ่
เอาลาพี่น้องแหน่
เอาล่ะพี่น้องไว้ส่ำนี้ก็สิไปเฮ็ดเวียก
คือว่าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผู้ใดช่องแม่ต้อมสายหัวก็ว่าไปติล่ะ
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนิลุย ชาแนลต้อมน้อยร้อยล้านน้องมากกี้ ชาแนลโอ๊ตยาว ชาแนลแม่ต้อมสายหัวนะคะ
หัวบัน
สวัสดีค่ะ <laughs>
<laughs> มาแม่ต้อมสายหัวเป็นหยังคือหัว
มันอยากหัวเนาะ
<laughs>
อารมณ์ดีเนาะ
สนใจสั่งได้นะคะโอเค
แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยมีแต่หน่วยอ้วนๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ
แซ่บครับ เดี๋ยวก็สิเอาไปวาดไปใส่บุญนำกันเด้อแม่อลิสาพอดีวันเสาร์มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดนำลูกนำหลานไปโรงเรียน
บ๊ายบายนะ
วันธรรมดาเด้อพี่น้องยามมื้อเช้าก็สิแต่งอาบน้ำอาบในแต่งตนแต่งตัวให้หลานแล้วก็สิไปส่งหลานเพราะว่ารถมารับมันเวลาเดียวกันกับไปจังหันมันก็เลยบ่ได้ไปจังหันเอาไปส่งก็คันรถบ่มาก็บ่ได้บ่คันบ่ขึ้นรถก็บ่ให้หนีให้แม่ใหญ่เฝ้าอยู่หั้นล่ะรถขึ้นรถแล้วจั่งได้หนีพอดีหมู่ก็แล้วเบิดก่อนจังหันพอดีคันมื้อใดวันเสาร์วันอาทิตย์ได้ไปอยู่กับเด็กน้อยอยู่โรงเรียนได้ไปอยู่ค่ะพี่น้องส่ำนี้ล่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย